ำเตือน มีเนื้อหาชวนขนหัวลุกและไม่สุภาพ อาจไม่เหมาะกับเด็กและผู้มีจิตใจอ่อนไหว ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้น้องด้วยนะคะ
ปี 2552 มีกลุ่มเด็กวัยรุ่น 4 คน เข้าไปลองของในโรงพยาบาลร้าง ที่เคยเกิดไฟไหม้ และมีผู้ป่วยติดเตียง ตายทั้งเป็น เป้าหมายของพวกเขาคือ เข้าไปในห้องเก็บศพ แล้วถ่ายคลิปให้ได้เสียงผี เบิร์ดหัวโจกของกลุ่ม ตะโกนลั่น มีผีจริง ก็โผล่มาเลย ทันใดนั้น ประตูห้องเก็บศพก็ปิดเอง ดังปัง ข้างในมืดสนิท แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ช่วยด้วย หนาวเหลือเกิน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเดียว แต่มันเป็นหลายเสียงพูดพร้อมกัน ลิ้นชักแช่ศพค่อยๆเลื่อนออกมาเอง มีถุงดำใบหนึ่งอยู่ข้างใน เบิร์ดจะเปิดมัน แต่ก่อนที่ใครจะทันเห็นข้างใน ไฟฉายก็ดับหมด แล้วเสียงลากขาก็ดังรอบตัว เหมือนมีคนหลายคนเดินอยู่ในห้อง เพื่อนๆ พยายามเปิดประตู เบิร์ดสลบไปตรงนั้น เช้ามา พวกเขากลับไปลากตัวออกมา ตัวเบิร์ดเย็นเฉียบเหมือนศพ เขาไม่พูดอะไรอีกเลย แค่พึมพำว่า กูขอโทษ อย่าตามกูเลย กูแค่อยากลองของ ตั้งแต่วันนั้น โรงพยาบาลร้างแห่งนั้น ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย เพราะในค่ำคืน ยังมีคนได้ยินเสียง ช่วยด้วย หนาวเหลือเกิน คุณได้ยินไหม นี่คือเรื่องของชายคนหนึ่งที่ชื่อโต้ง เขาขับรถทางไกลจากเชียงใหม่ไปอุบล เป็นงานเร่งมาก ต้องขับช่วงกลางคืน ระหว่างทาง GPS พาอ้อม เพราะถนนหลักปิดซ่อม โต้งตัดสินใจเลี้ยวเข้าทางลัดผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ตอนนั้นประมาณตี 1 เส้นทางมันเริ่มแปลกๆ ไม่มีไฟถนน ไม่มีป้ายบอกระยะทาง ไม่มีแม้แต่เสาสัญญาณโทรศัพท์ แต่ที่หน้ารถมีสะพานไม้เก่าๆ ข้ามลำธารแคบๆ GPS บอกว่าไปต่อได้ เขาเลยขับช้าๆ ข้ามไป ทันทีที่ล้อหลังลงจากสะพาน GPS ดับ ไฟหน้ารถกระพริบ เขาเงยหน้ามองกระจกหลัง สะพานหายไป โต้งเริ่มขับต่อไปแบบงงๆ เหมือนเข้าเขตหมอก สองข้างทางเริ่มเห็นบ้านหลังเล็กๆ หลังคาสังกะสี แต่สิ่งที่แปลกคือ ไม่มีใครอยู่เลย แต่ทุกบ้านมีจานข้าววางอยู่หน้าบ้าน กับข้าวยังร้อน เหมือนเพิ่งวาง ทุกจานมีข้าวและเนื้อสัตว์วางเหมือนกัน และทุกบ้านมีเก้าอี้หันมาทางถนน เหมือนเชิญให้ใครบางคนมานั่งดูเขาขับผ่าน เขาขับต่อไป แต่เส้นทางไม่มีทางออก ไม่มีทางกลับ ไม่มีสัญญาณ ไม่มีสะพานเดิมอีก สุดท้ายเขาหยุดรถ เพราะข้างทางมีชายแก่ยืนโบกมือ โต้งเปิดกระจกถามทาง ชายแก่พูดว่า อย่าไปไหน พวกเขายังไม่ได้กิน จากนั้นประตูรถล็อกเอง ไฟดับ และเสียงเคาะเริ่มดังจากฝากระโปรง จากหลังคา จากใต้ท้องรถ แต่เปิดไม่ได้ โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ เสียงเคาะยังดังเรื่อยๆ เหมือนมีบางอย่างล้อมรถไว้ทุกด้าน เขาหลับตา ตั้งสติ สูดลมหายใจลึก ทันใดนั้น เงียบสนิท ไฟหน้ารถติดขึ้นมาเองอีกครั้ง ประตูปลดล็อก GPS กลับมาเปิด บนหน้าจอขึ้นข้อความว่า ขอบคุณที่ไม่ขัดขืน พวกเขาอิ่มแล้ว โต้งไม่รอช้า รีบขับออกจากตรงนั้น ถนนที่เมื่อกี้หายไปกลับมาเหมือนเดิม ขับข้ามสะพานไม้อีกครั้ง แล้วออกมาถึงถนนหลักอย่างงงๆ เขามาถึงอุบลเกือบเช้า เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อ แต่ในคืนนั้น หลังล้างรถ ช่างล้างบอกโต้งว่า พี่ไปขับรถผ่านอะไรมาครับ ใต้ท้องรถมีรอยมือเต็มเลย และในกล้องหน้ารถมีช่วงหนึ่งที่กล้องจับภาพไว้ได้ เป็นภาพของใครบางคนกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าบ้าน มองมาที่โต้ง พร้อมรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของคน